เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ TECNO SPARK สิบ Pro อัปเกรดใหม่ จอใหญ่ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ หกจุดแปด นิ้วมาพร้อมกับชิปเซ็ต Helio จี แปดสิบแปด ROM จุใจ สองร้อยห้าสิบหก กิก และกล้อง เอ ไอ ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุดนี้นะครับทาง Tecno Mobile ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ TECNO SPARK สิบ Pro ที่มีการพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับกว่ารุ่นก่อนแทบจะทุกด้านเลยทีเดียว พร้อมกับยังมีการเสริมความพิเศษด้วยฝาหลังที่มีการเคลือบกระจกแบบใหม่นะครับเป็นมือถือเรือธงในซีรีส์ของ Tecno Phantom อีกด้วย TECNO SPARK Pro ในรุ่นของเวอร์ชันสิบ เนี่ยจะมีหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดแปด นิ้วให้ค่า refresh rate หน้าจออยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความคมชัดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบคูณสองพันสี่ร้อยหกสิบ พิกเซล พร้อมกับฝาหลังที่มีการเคลือบกระจกที่เรียกว่า Hard Very Story Glass นะครับ ที่เรียกว่ากระจกนั้นมีความระยิบระยับนะเหมือนหมู่ดาวนะครับ ส่วนกล้องหลังนั้นประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลัก สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ไฟแฟลช แอล อี ดี เอ ไอ นะครับ กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Super Night นะครับ รองรับการถ่ายภาพมืดนะ ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในที่แสงน้อยประมาณนั้นแหละ ขออภัยกล้องหน้าเมื่อกี้ สามสิบสอง ล้านนะ ส่วนกล้องหลังจะมี Depth Sensor เพิ่มมาแล้วก็ เอ ไอ Lens นะครับ ในด้านของ สเปค TECNO SPARK สิบ Pro นั้นจะใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบแปด ชิปเซต Gaming Android สิบสาม นะครับ ให้ ยู ไอ โอ เอส นะครับ สิบสองจุดหก ให้ RAM มา แปด กิก นะครับ RAM เสมือนอีก แปด กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก รองรับการเพิ่ม Micro เอส ดี card ด้วย TECNO SPARK สิบ Pro นั้นมีแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็วถึง สิบแปด วัตต์ พร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ รองรับ เอ็น เอฟ ซี วิทยุ เอฟ เอ็ม นะ มีหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ แล้วก็เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของทุกเครื่องครับนับว่า TECNO SPARK สิบ Pro ตัวนี้เนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นกับ Spark เก้า Pro แทบจะแบบเยอะเลยทีเดียว หน้าจอใหญ่ขึ้น หกจุดแปด นะ จากเดิม หกจุดหก นะครับ ชิปเซ็ตก็แรงขึ้นนะครับ หน้าจอ Full เอช ดี Plus นะ ถือว่าจัดเต็มจัดหนักจริงๆ สีที่วางจำหน่ายก็คือมี Starry Black นะครับและ Paradise โดยคาดว่าจะวางจำหน่ายในช่วงเดือนมีนาคมเดือนนี้นี่แหละ ราคายังไม่มีออกมาแน่ชัดนะครับ เดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ ดีไซน์คุ้นๆนะเนี่ย สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย